สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ แนวทางเลขลาว นะคะ จะมาจุดธูปนะคะ เจ้าป่านำโชคนะคะ บ่ได้มาทายไอ้ ปุไอ้ยาดูเนาะนะคะ มาขอเลขลาวด้วยนะคะ เลขลาวใบไม้ ส่วนมากจะเป็นฤดูนะคะท่านผู้ชมนะคะ ใครนะคะท่าน FC นะคะคนใดที่เคยเบิ่งคลิปนะ เลขลาวนะคะ เจ้าป่านำโชคนะคะ เวลาเข้าเลขธูป3ตัวนะคะ นี่นะคะ ซองหาเลขนะคะ เวลาเขามากัน ถ้าเกิดคนเสียหายขึ้นโดดเด้นะคะ สามตัวเด้อยายเลขธูป แม่นๆจากงวดเด้อ ช่วงนี้ฝนตก ยุ่งกับหลายความนะคะ เลยไม่ค่อยได้เข้ามากัน นกบอกหวยไปทางไหนเนาะนกบอกหวย นะคะดูชมบรรยากาศนะคะรอบๆป่าก่อนนะคะ ป่าเก็บเห็ดนะคะนี่7กับ0มาแล้วนะคะ โดดๆมากขอเทียนึงแม่นๆเด้อยาเด้อ3ตัวเด้อ70อย่างน้อ ดุนซอยกันเด้อนะ เอาแป้งมาซิดใส่กัน สองทุ่มครึ่งเด้อย่า เลขลาว 3ตัวเด้อ แป้งมาสิใส่ ท่านผู้ชมค่ะขอให้โชคดีมีโชคลาภมองเห็นตัวเลขนะคะ ยุง โอ้เลขศูนย์ 30มาเลย โอ้ 30 สาธุสาธุเด้อ เนี่ย703นะคะ ก็ขอให้เขา3ตัวเด้อนะคะยา